จะไปไหน จะไปไหนคะคนสวย ได้เวลานอนแล้วทำไมไม่นอน ฮะ ได้เวลานอนแล้วทำไมไม่นอน เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อยว่าจะไปไหน ไม่เล่าเลย ไม่พูดอะไรเลย โอ้โห ทำหน้าอย่างนี้จะตบแล้วใช่ไหม ถึงเวลานอนเราต้องนอนสิ ตินหลับไป 2 ชั่วโมงแล้ว หืม เล่าให้ฟังหน่อย จะไปไหน อลินจะไปไหน ฮะ อลินจะไปไหน เล่าให้ฟังหน่อย อลินจะไปไหน เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ไม่เล่าเลย ไม่พูดเลย นอนเถอะ ถึงเวลานอนแล้ว จะไปไหน ข้างนอกยุงมันเยอะ นอกห้องอะยุงมันเยอะ ต้องนอนข้างในด้วยกัน ไปนอนนอกห้องยุงมันกัด หืม นอนนะ ตินนอนเป็นเรียบร้อยแล้ว ตินนอนสบายแล้วเนี่ย จนตื่นมาฟังเราคุยกันอะ นอน นอนนะ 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 อู้ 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 มองหน้าจะตบเจ๊ปะเนี่ย นอน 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 นอน